ถ้าเราจะสร้างผลตอบแทนที่ดี การเทรดดัชนีหุ้นสหรัฐมีความน่าสนใจกว่าเทรดทองคำเยอะครับ และความเสี่ยงต่ำกว่าครับ
พี่นัทครับ ทำไมดัชนีหุ้นสหรัฐจึงน่าเทรดกว่าทองครับ
ง่ายๆอย่างนี้ก่อนครับ หากเรามองกราฟนะครับของราคาดัชนีหุ้นสหรัฐไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ครับหรือ US30 Nasdaq 100 นะครับหรือ US100 US500 ครับหรือ S&P 500 นะครับลองมองย้อนกลับไปดูตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปี 2024 นะครับเราจะเห็นว่ามีการทำ all time high หรือจุดสูงสุดใหม่ต่อเนื่องนะครับและความผันผวนระหว่างทางก็น้อยกว่าการเทรดทองคำนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจริงๆเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะสร้างผลตอบแทนที่ดี การเทรดดัชนีหุ้นสหรัฐมีความน่าสนใจกว่าเทรดทองคำเยอะครับและความเสี่ยงต่ำกว่าครับ ติดตามข้อมูลการลงทุนดีๆได้ที่เพจ Market4you แล้วเจอกันครับ